สวัสดีครับวันนี้เราก็มาพบกันอีกแล้วนะครับ ช่อง NA-DECH-NA นะครับ วันนี้ผมมีสินค้าจะมารีวิวนะครับ เป็นกล่องใหญ่ทีเดียวนะครับผม จะเป็นอะไรกันติดตามครับโอเคครับ ตามที่บอกไปนะครับว่าสินค้าของผมวันนี้เป็นสินค้าที่กล่องใหญ่นะครับ นี่เอามาตั้งเลย ตัวนี้นะครับ โอ้โห มองแทบไม่เห็นนะครับ HP All in one นะครับ โอเค รุ่นนี้นะครับจะเป็นยังไง เดี๋ยวมาแกะให้ชมกันครับ อ่านะครับ เดี๋ยว เราลองแกะกันเลยนะครับ ดึงออกมาก่อนมีอะไรบ้างนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมย้ายมาตั้งล่างนี้ดีกว่า อ่ะโอเค อันนี้นะครับ กล่องแรกอันนี้เป็น คู่มือนะครับ แล้วก็อะแดปเตอร์ชาร์จไฟนะครับ อะแดปเตอร์ชาร์จไฟโอเค เอาไว้ก่อนนะครับ ต่อไปเป็นตัวจอนะครับ ถอดมา นี่โฟมเฟิร์มโยนทิ้งไปก่อน อ่ะก่อนจะดูจอนะครับ มาดูนี้ก่อนนะครับ นี่กล่องอะไร ก็ อ่าคีย์บอร์ดครับผม รุ่นนี้นะครับ แถมคีย์บอร์ดกับเมาส์ มาให้ด้วยนะครับ แต่จะเป็นรุ่นที่มีสายนะครับ ตัวนี้มีสายนะครับ ต่อไป พระเอกของเรานะครับ จอนี่เองครับตัวจอโอเคครับ หลังจากที่ เราได้ติดตั้งเรียบร้อยนะครับพอจะติดตั้งได้นะครับ เครื่องมีน้ำหนักพอสมควรประมาณ สิบกิโลได้นะครับ ผมจะลองเปิดดูนะครับ รุ่นนี้นะครับเป็น HP All in one ครับ รุ่น ยี่สิบสี่ นะครับ ดี พี ศูนย์ สองศูนย์ สาม ดี นะครับ รุ่นนี้จะเป็น Ryzen ห้า นะครับ แล้วก็รุ่น Ryzen ห้า สี่ห้าศูนย์ศูนย์ ยู นะครับ เป็นหน้าจอ แอล ซี ดี นะครับ ขนาด ยี่สิบสามจุดแปด นิ้วนะครับ แล้วก็จะมีแรม แปด จิกนะครับ มี storage สองร้อยห้าสิบหก จิก storage จะมี สอง ส่วนนะครับ ส่วนที่เป็น เอ็ม ดอท ทู นะครับ พี ซี ไอ อี นะครับ สองร้อยห้าสิบหก จิกนะครับ แล้วก็จะมีตัว hard drive นะครับ เป็น hard เป็น hard drive ขนาด หนึ่ง เทราไบต์นะครับ เจ็ดพันสองร้อย รอบนะครับ เป็น SATA นะครับ แล้วก็จะมี ตัวกราฟิกนะครับ จะเป็น amd Radeon นะครับ เป็นทำงานทั่วๆไปนะครับ นี่เน้นทำงานทั่วๆไป ตัวเครื่องนะครับก็จะเป็นหน้าจอ ยี่สิบสาม นะครับจุดแปด นิ้วนะครับ มีลำโพงอยู่ด้านล่าง นะครับก็จะมีโลโก้ โลโก้ของ Ryzen นะครับ โอเค อ่า อันนี้นะครับผมลองเข้าเครื่องมาแล้วปุ๊บเนี่ยปรากฏว่า มันให้เป็น Windows เป็นเป็น Windows Hello อะครับ แล้วก็ สังเกตว่าจะไม่มีกล้องนะครับ รุ่นนี้จะต้องดึงขึ้นมาอย่างนี้นะครับ อ่าถ้าดึงขึ้นมาอย่างนี้ปุ๊บ ผมเซต Windows Hello เรียบร้อย เอาใหม่นะครับ เลือกการเข้าใช้ Windows Hello นะครับ อ่ะอย่างนี้ได้เลยนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้ปิดตรงนี้ลงไปนะครับ ลองมาดูครับ หน้าจอสดใสดีนะครับ ตัวนี้ เป็น Windows สิบ นะครับ มากับเครื่องเลย เดี๋ยวเรามา ลองทดสอบลำโพงกันดูนะครับ ว่า ลำโพงใช้ได้หรือเปล่านะครับ ผมลองเข้า YouTube นะครับ
Teach me how to drive. You used to make fun of me when I cried. We both messed it up. You were a storm and I was fire.
ก็เอาเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์ลำโพงก็ถือว่าพอประมาณครับ พอใช้ได้แต่ไม่ถึงกับดีมากนะครับ เปิดทั่วๆไปได้นะครับอย่าหวังผลอะไรมากนะครับ ดีกว่าไม่มีกันครับ อ่าโอเค ส่วนออฟฟิศอะไรต่างๆไม่มีนะครับ จะต้องเอามาลงเองนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมเห็นใน Shopee Shop ของตัว HP นะครับ ตัวนี้รุ่นนี้เหลืออยู่แค่ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ ประมาณนี้นะครับ แต่ตอนที่ผมซื้อราคามันจะเป็น หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับ ใครสนใจก็รีบไปจัดได้นะครับ เมาส์กับคีย์บอร์ดก็ พอใช้ได้นะครับ แถมแบบมีสายมาแล้วก็กดใช้งาน พอได้อยู่นะครับ แต่เป็นสีขาวเนี่ยผมว่าเดี๋ยวอีกสักหน่อยอีกสักหน่อยเนี่ยก็คงเหลืองนะครับ ส่วนเมาส์ก็จะเป็นเมาส์แบบมีแสงปกตินะครับ มาถึงพอร์ตการเชื่อมต่อนะครับ ด้านหลังนะครับ ก็จะเป็น หูฟังนะครับ ช่องนี้จะเป็นหูฟังพร้อมกับไมค์นะครับ ในช่องเดียวกันเลย ช่องต่อมานะครับ จะเป็นสายแลนครับ ครับ ต่อมา เอช ดี เอ็ม ไอ ครับ แล้วก็เป็นปลั๊กนะครับ ต่อมาก็จะเป็น ยู เอส บี นะครับ ยู เอส บี จะมีสองช่องครับ สองช่องแรกนี่จะเป็นความเร็วปกติ สองช่องหลังนี่จะเป็น ยู เอส บี ที่มีความเร็วสูงนะครับ โอเค พอร์ตมีเท่านี้ครับ การเล่นเน็ตทั่วๆไปนะครับ ก็ทำได้ดีครับ อันนี้นะครับ ผมลองเข้าเว็บนะครับ เว็บทั่วๆไปนะครับ ที่เข้ากันเยอะๆนะครับ ก็โหลดเร็วดีครับ หน้าจอนี่เต็มตาดีนะครับ ยี่สิบสาม นิ้วเนี่ย ก็คล้ายๆกับเครื่อง Mac เลย นะครับ แต่นี่เป็น Windows นะครับ ก็ใช้งานได้นะครับ สำหรับสายที่เอาไว้ใช้ทำงานที่บ้านนะครับ เป็นตัวเลือกที่ดีเลยตัวนี้นะครับ เพราะถ้าเกิดต่ำกว่านี้เนี่ย จะเป็นลักษณะว่าเป็น ซี พี ยู เป็น amd ตัวเก่านะครับ เอ เก้า อะไรประมาณนี้ ผมไม่แนะนำนะครับ ให้แนะนำให้เป็นตัวนี้ ตัวนี้เป็นซีรีส์ใหม่พอดีนะครับ แล้วก็ให้ฮาร์ดดิสก์ แบบ สองร้อยสิบหก แล้วก็มีมาอีกหนึ่งเทราไบต์เนี่ยผมว่าตัวนี้จะเหมาะสมมากกว่านะครับ เพราะยังมีเนื้อที่ให้เราใช้งานได้อีก บูตก็บูตเร็วด้วย เพราะบูตผ่านตัว เอส เอส ดี นะครับ มาดูการใช้งาน Word ครับ การใช้งาน Word นะครับ ก็เต็มตาดีครับ สามารถพิมพ์งานได้ อย่างคล่องแคล่วนะครับ แล้วก็ สามารถที่จะ ดูนะครับแบบสองหน้าสองอันเลยนะครับ แบ่งสมมติว่าเราแบ่งเป็นแบบหลายหน้านะครับ เป็นความ หนึ่งหน้า หลายหน้า โอเค สมมติว่าเรา เรากดขึ้นบรรทัดใหม่กดขึ้นหน้าใหม่นะครับ สามารถที่จะดูได้หลายหน้าอย่างนี้เลยนะครับ โอ้ทำงานได้อย่างคล่องแคล่ว มอง ได้กว้างขวางนะครับ อันนี้ นะครับ หน้าจอใช้ได้เลยนะครับ แล้วก็ รุ่นที่ดีกว่านี้เนี่ยจะมีรุ่นที่แบบทัชสกรีนได้นะครับ ซึ่งอันนี้แล้วแต่นะครับ ถ้าใครสนใจจะทัชสกรีนก็จัดไปนะครับ แต่ราคาก็จะสูงขึ้น ครับ งบจะเกิน สองหมื่น ครับ แต่ผมว่าอยู่ประมาณนี้กำลังดี ใช้งานได้ได้ได้นานครับ ตัวนี้ใช้งานได้ลื่นไหลแล้วก็โอเค แต่เรื่องเกมผมไม่ได้ ไอ้นี่นะครับ ไม่ได้ทดสอบนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นยังไงนะครับ ให้ลองไปดูเองนะครับ ถ้าเกิดใครใครอยากลองก็ไปทดสอบเองนะครับ เรื่องนี้ เพราะผมไม่ได้เน้นนะครับ โอเคครับเอ่อถ้ามีใครสนใจอะไรนะครับ ลองสอบถามมาได้ทางคอมเมนต์นะครับ ผมจะตอบให้นะครับ เพราะอันนี้ผมใช้งานเองนะครับ โอเค จริงๆแล้วผมเทียบกับหลายยี่ห้อแล้วแหละ ผมเทียบมาทั้ง Acer แล้วเอ่อ Lenovo แล้วนะครับ แล้วก็ มีอะไรอีกนะ ประมาณนี้นะครับ Acer เนี่ย จะมีข้อดีที่ราคาก็โอเคนะครับ มีทั้งตระกูล i ตระกูลเอ่อ Intel แล้วก็ Ryzen Ryzen ไม่แน่ใจว่ามีหรือเปล่าแต่ผมเจอตัวที่เป็น คอพวกคอ ไอ ห้า อะไรพวกเนี้ย ราคาก็ก็พอก็โอเคครับ แต่ แต่ทำไมผมเลือก HP เพราะว่าตัวนี้ผมเทียบเทียบมาแล้ว ตัวนี้ราคาโอเค แล้วก็คุ้มค่ารับประกัน on-site on-site ด้วยนะครับ สาม ปีนะฮะ เอ่อสามปีเลยอยู่ต่างจังหวัดก็เรียกได้เรียกมาได้สบายมากครับ แต่พวก Dell พวกนี้ on-site เหมือนกันนะครับ แต่แต่ Dell on-site แล้วจะ มันก็ดีครับบริการดีผมเคยใช้อยู่นะครับ แต่ราคาสูงกว่านะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ครับใครชอบ Dell ก็จัดไปนะครับ แต่อันนี้ผม ผมก็ไม่เคยใช้ครับ HP เนี่ยผมมาลองใช้ ลองดูแล้วก็ก็ใช้ได้ครับตัว HP เนี่ย มีอย่างที่บอกครับมีใครใครสงสัยอะไรก็สอบถามมาได้นะครับ โอเคครับงั้นคลิปนี้นะครับผมก็ลาไปก่อนนะครับถ้าเกิดใครสนใจให้รีวิวสินค้าอะไรก็ ลองบอกมาได้นะถ้าเกิดหาได้จะหามาให้นะครับ โอเคครับยังไงวันนี้ลาไปก่อนนะครับรบกวนกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมนะครับในการทำคลิปต่อๆไปเรื่อยๆนะครับผมโอเคขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับลาไปก่อนครับ